ข่าวเศร้าชาว VIP ท็อปยืนยันถอนตัวออกจาก BIGBANG แล้ว วันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมา ท็อป BIGBANG ก็ได้โพสต์วิดีโอสั้นๆ พร้อมภาพในอินสตาแกรมและสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ ซึ่งในวิดีโอเขาก็ได้ mix เพลงในบ้านของตัวเอง และโพสต์ข้อความสั้นๆในภาพว่า ผมยังคงทำอัลบั้มอยู่ และแฟนๆ หลายคนก็ตื่นเต้นที่ได้ยินว่าท็อปกำลังเตรียมสู่หวนคืนวงการเพลงหลังจากออกจาก YG Entertainment แต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าออกจาก BIGBANG แล้วหรือยัง ซึ่งก็มีแฟนคลับคนหนึ่งถามไปว่าคุณออกจาก BIGBANG แล้วหรอ ซึ่งในคอมเมนต์ท็อปตอบกลับไปว่าผมถอนตัวออกแล้วครับ ผมบอกคุณไปแล้วว่าผมออกแล้ว และตอนนี้ผมกำลังจดจ่อกับบทบาทครั้งใหม่ในชีวิตตั้งแต่ปีที่แล้วด้านชาวเน็ตคอมเมนต์เรื่องนี้ว่า ฉันคิดว่าเขาออกไปตั้งนานแล้ว ฉันคิดว่าเขาออกจากแค่ YG ฉันผิดหวังมากที่เขาพูดแบบนั้นกับแฟนๆที่รักเขาตั้งแต่อยู่ BIGBANG แดซองก็ยังอยู่ BIGBANG แม้ว่าจะย้ายค่าย ฉันคิดว่าเขาจะอยู่ BIGBANG แม้ว่าจะออกจากค่ายเสียอีก BIGBANG เหลือแค่3คนแล้วหรอ